ท่านนี้ถามมาว่าการที่เราซื้อหอยมาทำอาหารการสั่งปูเผาปูนึ่งมาทานเป็นการผิดศีลข้อหนึ่งหรือเปล่าคะ เพราะหอยซื้อมาก็ยังไม่ตายกุ้งปูก็เป็นๆอยู่พอเราสั่ง เขาก็ถูกฆ่ามาเป็นอาหารของเราอะค่ะขอบคุณมากค่ะ ถามคำถามตอบยากนิดนึงนะ คืออย่างนี้ ปกติแล้ว เวลาผมไปทานอาหารนะครับผมไปทานอาหาร ร้านที่เขาขายพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ย กุ้งหอยปูปลาต่างๆผมจะถามว่า ปลาเนี่ยเป็นอยู่หรือว่าตายแล้วนะครับ ถ้าเขาบอกว่ายังเป็นๆอยู่สดๆเลยครับพี่เป็นๆอยู่เราไม่สั่งนะ ผมใช้วิธีนี้ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้นะว่าผิดศีลไหมนะ ผมตอบไม่ได้นะ ผมไม่กล้าฟันธงให้ไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้มันตอบได้นะผมไม่กล้าฟันธงให้นะเพราะว่ามันมีนัยยะอยู่2อย่าง หนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่รู้แล้วเราไปสั่งอาหารก็คือเราสั่งอาหารตามปกติเราไม่ได้สั่งฆ่าเข้าใจไหมครับนะ แต่ถ้าเราไปเจาะจงเลยว่าเอาตัวนี้อ้วนๆดีเอาตัวนี้สวยดีเอาตัวนี้ ตัวใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยผิดศีลข้อหนึ่งแน่นอนเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนชี้เองไม่ได้เป็นคนเจาะจงเองไม่ได้บอกเลยว่าเอาตัวเป็นๆมานะอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยมันยังก้ำกึ่งอยู่นะเราไม่รู้ว่าเขาตายหรือยังนะ อย่างผมไปสั่งกุ้งเผาที่อยุธยาผมก็ถามเขาฮะพี่กุ้งนี้ยังเป็นอยู่เปล่าเขาบอกว่าอ๋อน็อกมาหมดแล้วคือตายหมดแล้วนะฮะตายหมดเขาฟรีซมาเขา แช่แข็งมาเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะอย่างเงี้ยสั่งได้นะครับนะ ไปร้าน ผมเมื่อก่อนผมไปร้านข้าวต้มชื่อเหลาเหลาบ่อยๆนะอยู่แถวพหลโยธิน ผมก็จะถาม ไปกินบ่อยนะจนสนิทกับเจ้าของร้านเขาอะ ก็ถามเขาอะตอนนั้นก็ถามนะชอบสั่งไอ้ปลาบู่เขามีปลาบู่นึ่งซีอิ๊วอร่อยนะฮะ ใครไปเหลาเหลาลองสั่งได้นะผมก็ถามเขาว่าเนี่ยตัวไอ้ปลาเนี่ยมันตายยังเขาบอกว่าตายมาแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยเราสั่งได้นะเพราะฉะนั้น ถ้าใช้หลักอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยนะครับนะสองก็คือพยายามอย่าไปชี้เองนะอย่าไปชี้เองนะครับ คือบางร้านเนี่ยเราอาจจะรู้ว่ามันยังเป็นๆอยู่อันเนี้ยมันก็มีทางเลี่ยงทางหนึ่งก็คือว่าเราก็ไม่ต้องสั่งนะเราไม่ต้องสั่งนี่หมายถึงว่าไม่ได้ห้ามคนอื่นนะคนอื่นจะสั่งก็ให้เขาสั่งไปนะเราไม่ได้ไปเอ้ยอย่าไปสั่งเลยอะไรเงี้ยอันนั้น ก็อาจจะคนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจ ยกเว้นว่าเป็นคนที่ ไม่รู้สิ คือผมหลักผมมีอย่างนี้ว่า สมมุติว่าผมรักษาศีลผมอะไรเงี้ยผมจะไม่ไปบังคับให้คนอื่นเขามาเป็นเหมือนผมนะสมมุติว่าผมวันหนึ่งเกิดผมไม่ทานเนื้อสัตว์ผมก็จะไม่บังคับว่า ผมไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับอย่าสั่งเนื้อสัตว์มานะครับอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำเพราะว่า เราต้องระวังว่าบางคนเนี่ยนะครับ เป็นคนถือศีลกินเจเป็นคนอะไรเงี้ยแล้วชอบไปเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตคนอื่นเนี่ยมันทำให้ภาพพจน์ของคนที่รักษาศีลคนที่กินมังสวิรัติเนี่ย ในสายตาคนอื่นเป็นคนเรื่องมากเป็นคนอยู่ด้วยยากเป็นคนอะไรเงี้ย สมัยหนึ่งผมเคยตอนทำงานอยู่นะครับมีพวก ต่างชาติเนี่ยเขาก็มาประชุมที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็พาเขาไปกินข้าวอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนหนึ่งเป็นอิสลามแน่ๆกินหมูไม่ได้นะอีกคนหนึ่งเป็นยิวเป็นยิวนี่ไม่กินพวก อะไรก็ตามที่มี เขาใช้คำว่าอะไรนะอาหารอะไร โค โคอะไรสักอย่างหนึ่งโคชี่หรืออะไรไม่รู้ผมจำชื่อก็ไม่ได้นะ คือไอ้พวกมีกระดองทั้งหลายจะไม่กินนะก็คือว่ากุ้งปูไม่ได้นะอะไรพวกเนี้ย kosher นะ เขาไม่กินพวกนั้นนะ อีกคนนึง เป็นเกาไม่กินไก่ <laughs> คือสนุกมากเลยคือไม่รู้จะสั่งอะไรคือมันสั่งยากมากนะ มันสั่งยากมากจนกระทั่งมันไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีอ่ะคือไอคนนี้ก็ไม่กินอันนี้ไอคนนี้กินนี่ไม่ได้ไอคนนี้แพ้อาหารทะเลคนนี้อะไร <laughs> สรุปแล้วเห็นไหมมันคืออย่างเงี้ยพออารมณ์แบบเนี้ยผมเลยไม่ใช้หลัก ผมก็เลยใช้หลักแบบพระ สังเกตไหมในศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าพระห้ามฉันเนื้อสัตว์ เป็นภิกษุต้องฉันมังสวิรัติเท่านั้นอะไรเงี้ยทั้งที่เรามีศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหมนะไอ้เรื่องเนี้ย คนกินเจนะสายกินเจแบบ hardcore เนี่ยชอบเอามาโจมตีนะ ซึ่งเขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เข้าใจ ใช่สั่งไก่ครับเซฟสรุปแล้วบนโต๊ะมีแต่ไก่ไงอันนี้ก็ไก่ไก่แต่จริงๆแล้วมันก็ เกิดวันนั้นนะเกิดมีคนเป็นเกาขึ้นมาล่ะคุณก็ไม่ได้กินอีกอ่ะได้กินแต่ผัดผักอ่ะสงสัยนะ เนี่ยคือผู้เจ้าออกแบบชีวิตมาออกแบบชีวิตพระมาบอกให้กินง่ายอยู่ง่ายนะ ท่านไม่ได้บอกว่าให้เจาะจงกินแต่เนื้อเจาะจงกินแต่หมูเยอะๆอะไรเงี้ยท่านไม่ได้บอกท่านบอกว่า ญาติโยมเขาตั้งใจถวายอาหารอะไรมาเราก็ต้องกินแบบนั้นได้นะครับไม่ใช่เอาความชอบของเราไปเป็นตัวกำหนดว่าเราชอบอันนี้เราไม่ชอบอันนั้นเราพอใจอันนี้เราไม่พอใจอันนั้นไม่ได้นะครับ ในเรื่องอาหารการกินเนี่ยพระไม่ควรเรื่องมากพระพุทธเจ้าออกแบบชีวิตอย่างนี้มานะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ใช้หลักอันนี้นะคือ บางครั้งต่อให้สมมุติเป็นช่วงที่ผมตั้งใจวันนั้นเกิดตั้งใจจะกินมังสวิรัติขึ้นมาแล้วก็ต้องไปกินแบบเนี้ยไปกินเลี้ยงอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีผัดผักให้เท่าไหร่ เขากินเขาสั่งมาแบบไหนเราก็พยายามกินกับเขาแบบนั้นเราก็อาจจะเนียนๆสั่งผัดผักไปด้วยอะไรเงี้ยสั่งพวกผักมาด้วยนิดหน่อยแล้วเราก็กินของเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นนะ แบบนี้เราจะอยู่ง่ายแล้วคนเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเราทำตัวเป็นภาระเขานะครับนะ